แล้วก็ Defi 6 ตัวนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยทั้ง 6 ตัวนะครับผมไฮไลท์เลยคือเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ จัดให้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะหนัง Recaro นะครับ เบาะหนัง Recaro นะครับผมคู่หน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ เออาทิตย์มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Toyota Hilux Vigo 2.5 E PRERUNNER นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล VN Turbo นะครับผมคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยสภาพดีนะครับ ใหม่ทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่อยากได้กระบะ 4 ประตูนะครับ ตัวยกสูงในสภาพสวยๆนะครับ คุ้มค่ากับราคาวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมคันนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับโครงสร้างตัวรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยเดิมมากๆนะครับ สวยเดิมมากๆนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีนะครับผม เป็นตัวบล็อกเครื่อง 2KD นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ดีใช้ทนนะครับผมสังเกตดู สีแต้มจากโรงงานยังสวยเดิมอยู่นะครับ อันนี้รถ 10 กว่าปีเนาะสภาพถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับ โครงสร้างคานหน้าตำแหน่งเดิมนะครับ นี่คานหน้าเลขคานหน้ามีให้ครบเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับ รับประกันได้เลยว่าสวยเดิมแน่นอนนะครับ นี่สังเกตดูฝากระโปรง โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับผม เครื่องยนต์นะครับก็นิ่งๆเงียบๆนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ ด้านข้างมีล้อแม็กมาให้นะครับแม็ก TE37 ขอบ 18 นะครับผมซีรีส์ยางที่ใช้ก็ 265/60 R18 เนาะ ทรงนี้นะครับวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งด้านข้างก็จะมีที่ ครอบไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็โลโก้ Hilux เครื่องยนต์ D4D ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ที่เปิดนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมสังเกตดูด้านใน เปิดดูด้านในกันหน่อย คันนี้ต้องบอกว่าแต่งมาให้ครบแล้วนะครับ แต่งให้ครบแล้วเป็น เบาะหนัง Recaro นะครับ เบาะหนัง Recaro นะครับผมคู่หน้าเลยนะครับ ถ้าชุดนี้นะครับสั่งทำก็ประมาณหลัก 8,000 ถึง 1 บาทถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมแต่คันนี้ก็แต่งมาให้ครบๆแล้วนะครับแล้วก็ดิฟฟี่6ตัวนะครับใช้งานได้ปกติเลยทั้ง6ตัวนะครับผม อันนี้ก็จัดมาให้ครบๆเช่นเดียวกันไฮไลท์เลยคือเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ จัดให้แล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะครับรองรับ AUX USB ได้สบายนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 122,481 กิโลเมตรนะครับรถปี 2011 ใช้งานไปน้อยมากๆนะครับ 122,481 เท่านั้นเองนะครับผม ด้านข้างนะครับอุปกรณ์พวกกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยเซ็นทรัลล็อก กระจกเป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็ออโต้บานคนขับนะครับด้านหลังก็ สภาพสวยๆนะครับ ภายในถือว่าใหม่มากนะครับ ทั้งตัวเบาะเองแล้วก็ พวก พรมหลังคาอย่างเงี้ยถือว่า เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับเนี่ยภายในค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพนี้ในตลาดต้องมี 300,000 ปลาย 400,000 ต้นอย่างแน่นอนนะครับแต่วันนี้เราขายราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทได้รถสวยๆสภาพดีๆเลขไมล์น้อยแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับผม นี่แล้วก็แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับผมเนี่ยรอยขีดข่วนแทบไม่มีนะครับผมถือว่าใช้งานมาน้อยมากนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยก็สมเหตุสมผลกับเลขไมล์นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เลย ท่อนะครับเป็นท่อแต่งซิ่งนะครับ อันนี้เปลี่ยนยกชุดแต่ว่ามีท่อพักมาให้นะครับเป็นปลายไทเทนะครับแล้วก็มีค้ำท้ายไทเทมาให้แล้วนะครับผม เรียกได้ว่าวัยรุ่นออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมแล้วนะครับผม 329,000 บาทสนใจเป็นเจ้าของติดต่อเอได้ที่เบอร์ 0808985551 นะครับ 0808985551 เข้ามาดูและทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวไล่ชมด้านข้างกันนี้ ฝั่งนี้นะครับด้านข้างก็สวยเดิมนะครับนี่ ล้อแม็ก เป็น เลเซอร์แดงด้วยนะครับนี่ ถือว่าเป็นล้อแม็กยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ สีสันด้านข้างก็สีเต็มนะครับผม สวยๆรอยขีดข่วนแทบไม่มีนะครับ เนี่ยสังเกตดูที่เปิดโครเมียมยัง สวยใส แล้วก็กันศาสตร์ก็มีมาให้ครบทั้ง4บานเลยนะครับคันนี้ สมุดคู่มือ ต่างๆยังอยู่ครบเลยครับ สังเกตดูรถที่เรานำมารีวิวแต่ละคันคู่มือมีทุกคันเลยนะครับผมแทบทุกคันเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราคัดสรรให้ลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถปีผลิต ปี 2010 นะครับผมเป็นตัว Toyota Hilux Vigo 2.5e นะครับ Prerunner เป็นกระบะยกสูงนะครับผมอเนกประสงค์ ใช้งานแบบ ครอบครัวได้นะครับ หรือว่าจะบรรทุกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม 329,000 บาทฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อเซเวได้ที่เบอร์ 0808985551 นะครับ 0808985551 นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ